สวัสดีครับผม มาพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เข้มศรีสะเกษนะครับเด้อติดตามทางช่อง YouTube เลยครับ เข้มศรีสะเกษ Facebook สถาปัตย์ปัฏฐานนะครับ บรรยากาศมันหนาวครับพี่น้องนั่งพิงไฟเล่นๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำที่ดักกุ้งนะครับ ที่ดักกุ้งฝอย จากขวดน้ำพลาสติกที่เหลือใช้นะครับ เอามาทำที่ดักกุ้งได้นะครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเฮ็ดอันดักกุ้งเลยครับ ที่ดักกุ้งได้ อุปกรณ์บ่มีอย่างหลายหรอกครับ นี่ครับกรรไกรไว้ตัดครับผม แล้วจะมีเหล็กแหลมๆนะครับ เหล็กแหลมนี่เราสิเอาไปเผาไฟครับผม แล้วก็สิมาจิ้มให้มันเป็นรูเป็นรูครับ ถ้าใครสะดวกใช้สว่านก็ได้นะครับ ใส่เป็นสว่านได้เด้อพี่น้อง ใช้สว่านจะง่ายกว่านะครับ อันนี้คือสำหรับคนไม่มีสว่านนะครับ นี่คือวิทยาทานหรือการแนะนำนะครับ นี่คือการแนะนำนะครับนี่ อันนี้เผาไฟเลยครับนะเผาไฟไว้เราจะทำที่ดักกุ้ง เดี๋ยวผมตัดขวดก่อนครับ อีกสักครู่ นี่ครับนี่ตัดออกรถครับนี่ตัดไอ้พลาสติกนี่ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงนี้พี่น้องเนี่ยตัดนี่ครับ นี่เด้อครับ ตัดประมาณนี้นะครับ หลายท่านหลายคนเพิ่นก็อาจสิฮู้อยู่ดอกครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับทำอันนี้บ่ต้องไปซื้อไอ้ตุ้มดักนะครับเด้อขวดน้ำก็ดักได้คือกันครับ นี่นะครับเขาก็จะสวมใส่เข้าไปนี่ครับนี่นะครับ สวมเข้าไปปุ๊บก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มาครับหันมาแถบนี้ครับผมไปเนี่ยนี่นะครับเหล็กที่เราลนไฟแล้วเขาก็จิ้มเลยครับนะจิ้มไปเลยจิ้มมันเป็นรูครับบ่ต้องรูใหญ่เกินเด้อพี่น้องเดี๋ยวกุ้งมันสิออกได้ครับ นี่ครับจิ้มเรียงเลยครับนี่นะครับ แทงให้รอบๆนี่ครับผมแทงให้รอบๆอย่างนี้นะครับขั้นเป็นไอ้สว่านมันสิง่ายกว่านี้พี่น้อง นี่ครับ ถ้าทางที่ดีนี่ให้มีเหล็ก <coughs> ให้มีเหล็กหลายๆอันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเผาไฟถาไปโลดครับ ตอนนี้เหล็กบ่ร้อนแล้วครับ เดี๋ยวให้เอาเผาไฟอีกจักหน่อยกันครับ เดี๋ยวหยุดคลิปก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกิน นี่นะครับ เมื่อเราจิ้มรอบแล้วนะครับเนี่ย เราจิ้มรอบแล้วเป็นรูเล็กๆอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะ ไป เฮ็ดหูใส่ไม้คัดไว้ครับเนี่ย เราก็จะแทงบนๆอย่างนี้นะครับ อันนี้จะแทงให้มันกว้างหน่อย เฮ็ดให้หูมันใหญ่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ซ้ำไอ้ไม้ที่เราเหลาไว้พุ่นละครับ นี่นะครับ พ่วงๆเข้าไปครับ คันเป็นสว่านมันสิง่ายกว่านี้พี่น้อง แล้วนี่ก็เป็นไม้ไผ่ที่ผมเหลาไว้นะครับเนี่ย เป็นไม้ไผ่ที่เหลาไว้นะครับเนี่ย แล้วก็แหย่ใส่รูไว้เลยครับนะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนไปใส่ก็ใส่ บ่ต้องน้ำเลิกแฮงนะครับเด้อพี่น้อง ไปใส่ไว้ข้างๆแล้วครับ นี่คือการแนะนำเด้อพี่น้อง ตอนไปใส่เขาก็ให้มัน จมน้ำไปเลยครับนี่ อันนี้ก็ให้ปักลงดินครับนี่ไม้นี่ ปักใส่ดินครับ น้ำให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ผิวน้ำจะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือขวดอันนี้จะจมน้ำ ขวดอันนี้สิจมน้ำเด้อพี่น้องนะ ทำจากไอ้ขวดพลาสติกเหลือใช้ครับผม นี่นะครับ ไอ้เหยื่อข้างในเขาก็ใส่เป็นแพขะแยงเด้อครับ ใส่เป็นผ้าเขียว ตัดเป็นกลมๆครับผม แล้วก็ห่อไอ้หัวอาหารครับ เอาหัวอาหารใส่ หัวอาหารปลาดุกอย่างนี้ครับ ใส่แล้วก็ยางรัดไว้ เขาก็เปิดอันนี้ครับเนี่ย ถอด อันนี้ออกนะครับ ถอดขวด เอ้ย ถอดไม้ออกครับ ถอดไม้ออก แล้วก็เปิดอันนี้ออกนะครับเนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง บ่มีมือกล้องครับผม นี่นะครับเนี่ย ถอดฝามันออกครับพี่น้อง ถอดฝาออกครับ แล้วก็ไอ้ เหยื่อใส่เข้าไปครับ เหยื่อที่เอาห่อนะครับเด้อ บ่ต้องห่อใหญ่แฮงหรอกพี่น้อง ห่อซ้ำมันให้ บ่หลุดออกจากฮูนี่ได้ครับเนี่ย ปลาขะแยงแพเขียวล่ะครับ ห่อหัวอาหารปลาดุก เอายางฮัดไว้ครับ เฮาก็ปิดฝาเข้าไปแล้วก็เอาไม้แหย่เข้าไปครับ ไม้ที่เฮาเหลาไว้เนี่ย แหย่เข้าไปแล้วก็ไปใส่ได้เลยพี่น้อง ไปใส่ได้เลยนะครับ ทำที่ดักกุ้งจากขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง กดติดตามให้แหน่ครับ แต่ถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไร ขอแค่ติดตามให้ก็ดีใจแล้วครับผม คลิปนี้ง่ายๆ ครับผม ลองดูได้ ลองเบิ่งได้พี่น้อง บ่เสียหายอะไรมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ